ที่นี่นะเพื่อนๆ มีแต่ต้นไม้ที่ปลูกง่ายๆทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรมากพรมญี่ปุ่น เด็ด เนี่ยจะบอก อันนี้เขาขายแพงนะ กระถางหนึ่ง200-300นะ เด็ดตรงเนี้ย เด็ดขั้วตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยมันเหมือนจะมีรากอะตรงนี้จะเป็นรากของมันนะ เด็ดเสร็จแล้วก็ หรือว่าจะเด็ด ยาวๆหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ ที่มันเลื้อยออกมาจากต้นอะเด็ดประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไป ปัก ในดิน แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะ มันไม่ค่อยชอบแดดสักเท่าไหร่ ถ้ายิ่งอยู่ในที่ร่ม เนี่ย อยู่แบบเนี้ย ชอบใบจะสวย ใบใหญ่ มีใบใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่ามันไม่โดนแดดเลย เนี่ย อันนี้ก็ มันจะออกมาเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหม อันนี้มันออกมาจากต้นของมัน แล้วก็จะมีอันเล็กๆยาวๆออกมาอีก ตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ก็จะได้2ต้นนะ พรมญี่ปุ่นปลูกง่ายมาก สวยด้วย ดอกมัน เล็กๆแดงๆ อันนี้ ไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไร อันนี้ก็ปลูกง่าย เห็นไหม กระถางนี้เราเพิ่งลงนะ สวยเลย แล้วก็อันนี้ เห็นไหม ปลูกเหมือนปลูกโหระพาเลยเพื่อนๆ ตัด สมมติว่าตัดตรงนี้ปุ๊บ ข้างล่างนี้ยังไม่ตายนะ ตัดตรงนี้ ตัดเอายอด ตัดเอายอดเนี่ย ไปเสียบดินอีกกระถางหนึ่งอ่ะ มันก็ติดนะ นี่ต้นนี้ นี่น่าจะตัดได้แล้วแหละ ต้นเนี้ย ตัดตรงนี้ก็ไปเสียบใหม่ ให้มันขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ยิ่งสวย อันนี้แก่แล้ว ต้นเนี้ยแก่แล้ว น่าจะตัด เดี๋ยวก็ตัดออก แล้วก็ไปเสียบใหม่ ไปชำใหม่ แล้วก็มีต้นนี้ อันนี้ก็ปลูกง่ายมาก กาบหอยแครง เขาเรียกว่ากาบหอยแครง กระถางหนึ่ง35 บาทนั่นเพื่อน แป๊บนึง เนี่ย ต้นหนึ่ง30เอ้ยกระถางหนึ่ง35 บาท มันก็จะมีอยู่ประมาณ2-3 ยอด อันนี้ถ้าเรา ขยายอะ ขยายใส่กระถางอะ เนี่ย แล้วไปขายอะ น่าจะได้เยอะอยู่นะ เห็นไหมเพื่อนๆพอยิ่งเด็ดออกมันยิ่งขึ้นมาใหม่ เห็นไหมยอดเล็กๆเนี่ยเต็มเลย นะ ลูกเล็กๆนั่นนะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำโอ้ยอดเล็กๆเต็มเลย ตอนแรกมีอยู่หย่อมเดียวเล็กๆนะ แล้วก็ขยายมาปลูกตรงนี้ นี่แป๊บเดียวนะ ต้นใหญ่ ต้นไม้พวกนี้ชอบอยู่ในร่มนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึง คือไม่ต้องปลูกเลยอ่ะ อันนี้โคตรง่ายอ่ะ เห็นไหม แค่เอาเนี่ย นี่เด็ดไปแล้วก็ไปแขวนไว้ ฉีดน้ำนิดหน่อย แล้วมันก็จะออกมาแบบเนี้ย เนี่ย มันโตของมันเองนะ เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เขาฤาษี เต็มไปหมดเลย โอ้ นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ง่าย ใต้ติ่ง ตัดไปเลยเพื่อนๆ ตัดแบบนี้ ตัดเนี่ย กิ่งแบบเนี้ย ตัดเลย เอากรรไกรตัด ตัด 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 แล้วก็ไปชำใหม่ ขึ้นแป๊บเดียว แต่ว่าต้องอยู่ในร่มนะ เห็นไหม ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย สวยแล้ว กระถางเดิมนะเนี่ย กระถางต้นแม่มัน แล้วเราก็เอาต้นแม่มันทิ้ง เอาแต่ยอดมันไว้ นี่มะขาม ตอนแรกจะทำบอนไซ โอ้ยังไม่ได้ว่างทำสักที เดี๋ยวยังโตไม่พอ แล้วก็มี มะขามมาแกงลิง แต่อันนี้ไม่รู้ปลูกยังไง ยังไม่ ต้องศึกษาก่อน เนี่ย พรมญี่ปุ่น ตรงนี้มันโดนแดดนะ มันเลยไม่สวย สองต้นเนี้ย โดนแดด